เดือนที่เราอยากจะอยู่อยากจะได้อานิสงส์ของการทำอามัลอิบาดะห์ในเดือนนี้ ถ้าหากว่าปล่อยอารมณ์ไปในความรู้สึกว่ารอมฎอนเป็นเดือนแห่งความยุ่งยากเป็นภาระของการ ต้อง อดอาหารทำอะไรก็ลำบากเคยอยู่ปกติอย่างสนุกสนานร่าเริงมีความสุข แต่เวลาถึงรอมฎอนแล้วโอ้โหอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นไอ้นู่นไอ้นี่เป็นความเครียด อยู่ไปแบบด้วยความจำใจอย่างนั้นอ่ะอันนี้ไม่ใช่ผิดเป้าหมายที่อัลลอฮ์ ให้เดือนเดือนหนึ่งในรอบปีเนี่ยเป็นเดือนที่เรา จะต้องเฝ้ารอคอยว่า จะเอาผลบุญที่มากที่สุดที่จะมีในเดือนนี้ ทำได้เท่าไหร่ที่เราตั้งใจเอาไว้เพราะนั้นทุกคน อย่าไปคิดนะครับบางทีเห็นพฤติกรรมและอาการที่แสดงออกว่ารอมฎอนมาทีไรแล้วกูเหนื่อยทุกทีกูแย่ทุกทีกูเบื่อกูไม่อยากละหมาดตะเราะเวห์กูไม่อยากจะบวชมันเป็นภาระของกู ว่ากันหยาบๆเลยอารมณ์บางทีเราเห็น ตัวเราหรือหลายๆคนมีอาการส่องไปในแบบนั้น เคยทำงานทำการ สะดวกสบายทำอะไรก็รู้สึกว่ามันคล่องไปหมดเวลารอมฎอนมาแล้วมันแย่ไปหมด อาการนี้ถ้ามันเกิดกับเรานะแปลว่าเรานั้น อยู่ในสภาพเขาเรียกฮะลักนบีบอกว่าหายนะละอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเรานะหายนะ หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดเกี่ยวกับอารมณ์ของมนุษย์มีความคึกคักในช่วงแรกแล้วก็เบื่อหน่ายในตอนหลัง ทุกงานเวลาเราอยากจะทำอะไรเราจะทำด้วยความตั้งอกตั้งใจในช่วงแรกเวลาทำไปเข้าไปหลายๆวันเข้า เบื่อแล้ววะ เหนื่อยจังเบื่อเหนื่อยเซ็ง เหมือนกันการเข้ารอมฎอนเนี่ยเราอาจจะคึกคักในช่วงแรกว่าโหรอมฎอนมาแล้วเราจะได้เจอจะได้ละหมาดตะเราะเวห์ร่วมกันได้ทำอิบาดะห์ร่วมกันอ่านอัลกุรอานร่วมกัน มีกิจกรรมในเรื่องของการแบ่งปันอาหารการทำซะดะกอฮ์การออกซะกาตเป็นความสุขที่เรา รู้สึกว่าชอบเดือนรอมฎอน แต่มันจะมีช่วงหนึ่งซึ่งอารมณ์ของคนเราทำอะไรซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยเกิดอาการเบื่อหน่าย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเกี่ยวกับอารมณ์ของมนุษย์นะครับในขณะที่จะทำงานใดก็แล้วแต่นบีบอกว่าอุนอินนะลิกุลลิอามัลินชิรตัน ทุกการงานที่ลูกหลานอาดัมทำเนี่ยนะ เบื้องต้นของงานนั้นจะมีความคึกคักกระฉับกระเฉง เหมือนกัน เราทำอะไรก็แล้วแต่ทำมาหากินคึกคักเราก็อยากจะให้อาชีพของเรามันเป็นไปอย่าง สมตามความปรารถนาเรา หรือเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่เขาบอกว่าบุญเยอะทำอิบาดะห์แล้วได้ผลบุญมากมายเราก็คึกคักอยากจะได้นบีก็บอกว่าทุกๆอามันของเรา ทุกๆอามันของลูกหลานอาดัมเนี่ยมันจะมีอะไร ชิรอตุนชิรอตันอายุนาชาตอนหมายถึงมีความขยันมีความคึกคัก วะลิกุลชิรตินฟัตรตัน แต่ทุกๆความคึกคักความขยันความ ว่าง่ายๆแล้วว่าความจริงจังกับการเริ่มอามันเนี่ย มันก็จะมีความอ่อนล้าความเบื่อ ไอตะรอคียัน วะฟุตูรอ มีความอ่อนล้ามีความเบื่อสมมติเราละหมาดตะเราะเวห์ไป วันแรก2วันแรก3วันแรกยังคึกคึกดีไปวันที่3ที่4ที่5เอ๊ะ ชักไม่ค่อยไหวแล้ว เอาไว้ทิ้งไปมั่นก็ได้มันเรื่องซุนนะห์ไม่ต้องละหมาดหรอกตะเราะเวห์ เอาเท่าที่จำเป็นคือบวชอย่างเดียว ดังนาเข้าไปกระทั่งบวชก็ การบวชของเราก็เป็นบวชที่ไม่อยากสนใจเรื่องข้อห้ามละ ดูหนังฟังเพลง ดูซีรีส์นั่นซีรีส์นี่ดูเรื่องของอะไรที่มันไร้สาระ เพราะว่าเบื่อที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองกับการถือศีลอด เลยปล่อยละล้าละวันแรกนี่อีหม่านดีเข้มแข็งไม่กล้าทำผิดไม่กล้าทำบาปวันที่4วันที่5วันที่6ไม่เอาละปล่อยไปตามเรื่องดีกว่ากูอยู่ยังไงก็จะอยู่กันอย่างแบบนั้นแหละ รอมฎอนมามันเป็นภาระเลยพระนบีก็บอกว่าทุกๆการงานที่มีความคึกคักขยันในช่วงแรกเนี่ยมันจะมีการอ่อนล้า ฟะมันกานัตฟัตรตุฮูอิลาซุนนะตีฟะกอดอัฟละหะ ใครก็ตามนะครับซึ่ง ไอความอ่อนล้าที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขามันไปมีผลต่อการเดินตามทางแห่งสุนนะของฉัน มันไม่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเขาจริงจังกับการที่จะรักษาอามัลอิบาดะห์เรียกว่าเหนื่อยกับการทำตาม คำสั่งของท่านนบีในเรื่องสิ่งที่เป็นหลักการศาสนาบอกว่ามันกานัตฟัตรตุฮูอิลาซุนนะตีฟะกอดอัฟละหะ ใครนี่ถ้าหากว่าจะเหนื่อยเนื่องจากว่าขยันทำอามัลอิบาดะห์จนล้าไปนบีบอกเราขยันละหมาดตะเราะเวห์เราขยันอ่านอัลกุรอานเรามีสตังค์พอจะเหลือมั่งทำบุญทำทาน เราทำอามัลทุกอย่างในช่วงรอมฎอนละหมาดกลางดึกก็ละหมาด รู้สึกล้ารู้สึกเหนื่อย ไอการล้าแบบนี้การเหนื่อยแบบนี้เนี่ยนบีบอกเขาได้รับความสำเร็จนะ ไม่ใช่เป็นเรื่อง ที่เสียหายอะไร แต่ในทางตรงกันข้าม ว่ามันกานัตฟัตรตุฮูอิลาฆอยริซาลิกฟะกอดฮาละกะ แต่ถ้าใครที่เขาไปเหนื่อยกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ไปขยันคึกคักเสร็จแล้วก็เหนื่อยล้าที่ไม่ใช่เรื่องของการอยู่ในแบบฉบับของท่านนบี คนนั้นหายนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะให้ข้อมูลสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ไม่มีใครที่จะพ้นภาวะของความเหน็ดเหนื่อยในการทำอามัล ในการบวชในการละหมาด ในการต้องเฝ้าทำอาหารคอยเลี้ยงละศีลอด ในการที่จะช่วยเหลือผู้คนทุกสิ่งทุกอย่างมีปฏิสัมพันธ์มันก็มีความเหนื่อยล้าไปบ้างแต่ว่าสบัดอดทนว่าเรานั้นได้รักษาไม่ละเลยไม่ละทิ้งแต่เมื่อไรเราบอกไม่เอาละ เรื่องนี้ฉันรู้สึกไม่อยากที่จะรักษามันไว้ทิ้งในเรื่องที่เป็นอามัลอิบาดะห์นบีบอกฮาลัก พบกับความหายนะละ เรียกว่าแทนที่จะต่อสู้ให้มันเรียกว่าหมดกำลังไปเพราะการทำอามัลอิบาดะห์เนี่ยไม่เอา พักดีกว่าไปอยู่กับอย่างอื่นดีกว่าอันนี้เป็นแง่คิดสำหรับเราในค่ำคืนนี้นะครับว่า ต้องสะบัดต้องอดทนเหนื่อยบ้างล้าบ้าง พยายาม อย่าเสียโอกาสในแต่ละวันของรอมฎอน วันหนึ่งมันหมดไปเนี่ยแปลว่า เราเสียการหาผลบุญที่สำคัญไปไม่ใช่น้อยๆนะฮะ ในแต่ละวันเนี่ยเราจะให้คนที่จะทำอามัลอิบาดะห์ในแต่ละวันของรอมฎอน ยิ่งหนักขึ้นยิ่งหนักขึ้นยิ่งใกล้รอมฎอนจะหมดเท่าไหร่ผลบุญยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเพราะนั้นต้องพยายามอดทนเพื่อ รักษาอามัลที่เราได้มี ชีวิตอยู่ในรอมฎอนนี้นะครับให้สมกับที่เรานั้นปรารถนาที่เราได้ขอดุอาว่าให้ได้อยู่รอมฎอนเถอะเวลามาอยู่จริงๆไม่เอาสักทีอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่เลยได้แต่ขอดุอาว่าอยากจะอยู่เวลาอยู่เข้าก็ ไร้สาระเพราะฉะนั้นตรงนี้ปรับความรู้สึกปรับอารมณ์ตัวเองวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์